สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวทองก็อยู่สกายวอล์กชิดลมมุ่งหน้าไปทางสยามพารากอนท่านผู้ชม
นี่มาชมเบิ่งตึกด้านนี้ทุกคนเอ้ยตึกใหญ่ตึกสูงพามาเที่ยวกรุงเทพนะทุกคนมื้อนี้ชมเบิ่งบรรยากาศอ่าโถ่ ชาวต่างชาติเต็ม มาข้ามมาฝั่งนี้ทุกคน นี่ฝั่งนี้นะทุกคนโอ้ คนนะ ว้าวโถ่ คนหลายแห้งทุกคนเลย โอ้เมืองไทย ที่ได้ชาวต่างชาตินะทุกคน อ่าโถ่ กด โอ้โหท่านผู้ชมเลย ลมเย็นเย็นบรรยากาศดีขนาดทุกคนเลยคน สกายวอล์ก ว้าวท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ชาวจีนเต็มเลย คุณนะพี่น้องเอ้ย เที่ยวหลายแห้งอีหลีทุกคนเลย โอ้โหท่านผู้ชม คุณนะ ก็จะออกมาแต่ห้างขึ้นมา ตั้งห้างนะทุกคนแล้วก็ออกมาจากห้างนี้นะทุกคน อ๋อโทห้าง ห้างวิทเกตเอมารินนะทุกคนห้างตัวนี้ นี่ส่วนทางนี้ก็เป็นห้างคือกันทุกคนเอ้ย โอ้โธ่ ท่านผู้ชม กด ย่างไปตามสกายวอล์กเบิ่งนักท่องเที่ยวเนาะพี่น้องโอ้ยท่านผู้ชมเลย หลายแห่งอีหลีพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่ชาวจีนเนาะทุกคนชาวจีน คน อ๋อตกย่างกันมาบ่ขาดสายเลยทุกคนเลย ถ้าเราเหมือนกับสายฝนฝน ทางนี้ก็เพราะทางนี้พี่น้องเอ้ยคน ทางนี้เขาเจ้าก็สิมาทางอ่า แยกประตูน้ำทุกคน คน อ๋อโธ่ คนมีแต่ห้างใหญ่ๆหรูๆพี่น้องเอ้ยหรูหราอลังการขนาดเลย นี่ท่านผู้ชมมองนี่ โหดพี่น้องเอ้ย โอ้โห นักท่องเที่ยว เต็มย่างกันบ่ขาดสายทุกคน โหดพี่น้องเอ้ย โอ้โห พี่น้อง บ่คิดบ่ฝันว่าเมืองไทย จะดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทุกสารทิศเนาะ ทั่วโลก มาเที่ยวประเทศไทยโอ้โห แบบนี้มันจะรับไหวบ่ทุกคนเลยรับมือไว้มันไม่ไหวแล้วทุกคนเลยคน นักท่องเที่ยว โอ้ สุดยอดอีหลีท่านผู้ชมเลยทุกคน คน อ๋อ ชาวต่างชาติเต็มเลยมองนี่ก็สิเป็นมอง จุดแลนด์มาร์คอีกมองหนึ่งนะทุกคน เบิ่งที่สะพานลอยสกายวอล์ก กล้องวงจรเต็มเลยทุกคน โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมเอ๋ยสุดยอดอีหลีเมืองไทย สุดสุด สุดจริงๆพี่น้องเอ๋ยดึงดูดนักท่องเที่ยวมาเต็มเลยอะยะพี่น้องเอ๋ย ชาวต่างชาติทั้งนั้นท่านผู้ชม อ๋อ ในกล้องนี้ก็เต็ม ท่านผู้ชมเลย เยอะจริงๆท่านผู้ชม โอ้โห กด มาเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นขบวนเลยท่านผู้ชมเลย นักท่องเที่ยว โอ้โห พากันไหลมาหลั่งมาแบบสายฝนเลยพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยโอ้นะ โอ้โห นักท่องเที่ยวชาวจีนนะท่านผู้ชมเยอะจริงๆเยอะที่สุดเลยท่านผู้ชม โอ้โห โหด อ๋อโทษ ทั้งชาวไทยและอ่าชาวต่างชาตินะท่านท่านผู้ชมเลย ส่วนหลายแต่ชาวต่างชาติเด้อท่านผู้ชม ชาวต่างชาติเยอะจริงๆโอ้โห ยอด ฝรั่งก็หลายท่านผู้ชม หลายแห้ง คุณนะ อ๋อ โอ้โหท่านผู้ชมเลย เยอะจริงๆ โอ้โหท่านผู้ชมเลย คนนั้นคน โอ้โหเยอะจริงๆท่านผู้ชมเลยนักท่องเที่ยว อ๋อ ตอนนี้ก็มาฮอดอ่า สยามพารากอนแล้วท่านผู้ชมเลย คน อยู่นี่ยิ่งเยอะท่านผู้ชมเลยสนุมุนกันเลยท่านผู้ชม นักท่องเที่ยว นี่
อ่าเดี๋ยวสอบถาม
มองนี่เป็นสถานี บี ที เอส ต้องซื้อตั๋วท่านผู้ชมเลยคน